โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูซ่า ห้าเจ็ด กันด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงนะครับผมการปรับค่า refresh rate หน้าจอ Android เนี่ยที่แบบว่าในมือถือที่มันไม่ได้รองรับอะยกตัวอย่างนะ สมมุติผมใช้โทรศัพท์มือถือที่มีหน้าจอ refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วผมต้องการจะปรับให้มันเป็นตัวของ สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยมันทำได้ไหม แล้วทำไปเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแล้วมันคุ้มที่จะทำหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกันนะครับผม มาเริ่มกันที่มันมีวิธีทำหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีวิธีทำอยู่นะครับผม ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าผมหาข้อมูลหลายวันมากเลยนะสำหรับการเปลี่ยนค่า refresh rate หน้าจอของมือถือ Android เนี่ย เพราะว่าทั้งแอปที่ใช้ root แล้วก็ไม่ได้ root รวมไปถึงพวก เอ ดี บี ด้วยเนี่ย มันไม่มีเลยนะครับผม คือถ้าเกิดเราจะต้องการปรับตัวของค่า refresh rate หน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่แบบว่ามันไม่ได้มีให้ปรับในตั้งค่าหรือ setting เนี่ย เราจะต้องไปแก้ไขตัวของ kernel ที่อยู่ใน boot เลยนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างจะวุ่นวายนะฮะ ซึ่งกว่าผมจะทำได้เนี่ยก็ปาไปหลายวันอยู่เลยนะครับผม ผลที่ออกมามันก็เป็นประมาณนี้นะฮะ คือผมก็ได้ถ่าย footage ไว้อยู่นิดนึงนะครับผมก็เป็นการเล่นโทรศัพท์มือถือหน้าจอที่แบบเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมถ่ายแบบ สามสิบ เอฟ พี เอส อยู่แล้วมันก็เลยไม่เห็นผลต่างมากนะฮะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าลองมาจับด้วยมือตัวเองเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยนะครับผมว่าผลต่างเนี่ยมันต่างกันเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงนะครับผมว่ามันคุ้มที่จะทำกันหรือเปล่านะครับผมแล้วทำไปเนี่ยมันประหยัดแบตจริงไหม แล้วก็ทำไปเนี่ยมันมีผลอะไรกับตัวเครื่องของเราหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวของทำไปแล้วเนี่ยมันประหยัดแบตจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องขอบอกกันเลยนะครับผม คือผมไม่ได้ศึกษาแค่ตัวของการปรับค่า refresh rate หน้าจอเพียงอย่างเดียวนะฮะ ผมเนี่ยศึกษาตัวของหน้าจอ Adaptive Sync ด้วยนะฮะ ที่แบบเป็นหน้าจอที่แบบจะปรับค่า refresh rate เองอะตั้งแต่แบบจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ปรับลงมา หกสิบ เฮิร์ตซ์ สี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ สามสิบ เฮิร์ตซ์ รวมไปถึง ยี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ย แบบนี้เนี่ยมันแตกต่างกับจอปกติตรงไหน โอเค เราจะมาพูดถึงจอแบบปกติกันก่อนนะครับผม จอแบบปกติเนี่ยจะ fix อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส นะ คือไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะมันก็จะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส หมด อย่างสมมุติว่าเราไม่ได้เล่นเกมใช่ปะ เราเปิดภาพนิ่งขึ้นมาแบบบนหน้าจอแบบนี้เนี่ย คือทุกคนจะเห็นได้นะครับผมว่า เฮ้ยพี่แบบนี้มันเป็นหนึ่ง เอฟ พี เอส หรือเปล่า เพราะว่ามันมีอยู่แค่ภาพเดียวอ่ะ เออ มันไม่ได้ขยับไปไหนอะไรแบบนี้เนี่ย คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดจอโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยเป็นจอแบบธรรมดาปกติเนี่ย ไอ้ภาพที่เราเห็นอยู่เป็นแบบภาพนิ่งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันแสดงแบบ หกสิบ ภาพภายในหนึ่งวินาทีเหมือนกันนะครับผม แต่แสดงในรูปแบบของภาพนิ่งที่ไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวนะฮะ ซึ่งเช่นเดียวกันกับการที่เราปรับจอนะครับผมจาก หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยจนเหลือ สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยมันก็แสดง หกสิบ เอฟ พี เอส เหมือนเดิมอ่ะ แต่แค่มันจะแสดงภาพซ้ำนะฮะ อย่างสมมุติว่า ภาพนึงอ่ะมันจะแบบเป็น smooth ใช่ไหมแต่คือแบบมันจะข้ามเฟรมไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำการแสดงสองภาพซ้ำกันนะครับผมทำให้แบบว่าภาพเนี่ยมันสามารถแสดงออกมาได้แบบเหมือน สามสิบ เอฟ พี เอส แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นก็คือหน้าจอเราเนี่ยไม่ได้มีการประหยัดพลังงานขึ้นเลยนะครับผมก็คือไม่ต่างจากเดิมนะฮะเนื่องจากว่ามันยังทำงานเหมือนเดิม ซึ่งมันต่างจากพวกจอ Adaptive นะครับผมซึ่งจอพวกนั้นจะมีการปรับค่า frame rate เนี่ยตามคอนเทนต์ที่แสดงนะฮะก็คือแบบสมมุติว่าผมเปิดภาพนิ่ง จอมันก็จะปรับมาเป็นที่ หนึ่ง เอฟ พี เอส ทำให้มันไม่กินพลังงานนั่นเองนะครับผม ซึ่งอยากจะบอกเลยนะครับผมว่าการที่เราไปปรับค่า frame rate ในตัวของ kernel เนี่ยมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่นะครับผม คือนอกจากที่แบบว่ามันจะไม่ประหยัดแบตเตอรี่แล้วเนี่ยมันยังทำให้ตัวมือถือเราเนี่ยไม่ smooth ด้วยนะครับผมก็คือมาแสดงผลแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส อ่ะคือแบบตาเราเห็นแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส อ่ะมันทำให้แบบเราหงุดหงิดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งข้อดีมันมีไหมต้องบอกว่ามีนะครับผม ข้อดีก็คือมันจะทำให้ตัวของ ซี พี ยู เราเนี่ยไม่ทำงานหนักนะฮะ เนื่องจากว่าแบบมันฉายภาพซ้ำใช่ปะเออ ซี พี ยู เราก็ไม่ต้องคิดเผื่อภาพที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะทำให้แบบว่ามันประหยัดพลังงานขึ้น นิดนึงต้องบอกว่านิดนึงนะ เนื่องจากว่า ซี พี ยู มือถือเนี่ยมันไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับผม ซึ่งมันประหยัดพลังงานอยู่แล้ว คือมันผลิตบนสถาปัตยกรรม อาร์ม นะผมก็ประหยัดพลังงานอยู่แล้วระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย frame rate ที่ต่างกันแบบระดับ สามสิบ กับ หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยก็ลดพลังงานไปหลายวัตต์เลยนะครับผม หรือไม่ก็กินไฟเพิ่มมาหลายวัตต์เลยนะ การเพิ่ม เอฟ พี เอส บนคอมเนี่ย โอเค ผมก็ขอสรุปเลยนะว่าการปรับหน้าจอ refresh rate บนมือถือเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับผมก็คือถ้าจะให้ประหยัดพลังงานขึ้นเนี่ยผมมองว่าไปปรับตัวของ resolution หน้าจออันนี้จะ work กว่านะครับผมก็คือทำให้ ซี พี ยู เนี่ยลดการประมวลผลเนี่ยไปได้เยอะนะครับผมเพราะว่าถึงหน้าจอจะแสดงแบบว่า Full เอช ดี มันเหมือนเดิมอ่ะแต่คือ ซี พี ยู อ่ะมันลดการประมวลผลแบบไปเยอะมากๆเลยนะครับผมทำให้แบบว่าเครื่องเราเนี่ยเย็นลงอะไรแบบนี้นะครับผมก็ประหยัดแบตขึ้นจริงนะอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับผมซึ่งต่างจากการปรับตัวของ เอฟ พี เอส เพราะว่าการปรับ เอฟ พี เอส เนี่ยคือมันก็ไม่ได้ทำให้ตัวของ เอฟ พี เอส เนี่ยมันน้อยลงเลยนะครับผมคือตัว ซี พี ยู เนี่ยก็ยังคำนวณเหมือนเดิมแต่แค่คำนวณภาพซ้ำนะฮะแล้วก็หน้าจอเนี่ยก็ยังแสดงเหมือนเดิมด้วยซ้ำนะครับผมนั่นก็แปลว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปปรับนะฮะและการไปปรับเนี่ยมันก็เสี่ยงด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเราจะต้องไปแก้ไขตัวของ kernel เนี่ยทำให้ตัวของประกันมือถือเนี่ยอาจจะหมดได้จริงๆมันก็หมดตั้งแต่เราไป root เราไปแก้ไขอะไรแล้วนะครับผมคือจริงๆแล้วว่าข้อเสียมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวของประกันมือถือหมดไปนะผมมันยังทำให้ตัวของมือถือเราเนี่ยไม่เสถียรด้วยแล้วก็การใช้งานเนี่ยผิดปกติด้วยเนื่องจากว่าเราไปแก้ไข kernel ที่ไม่ได้มาจากโรงงานของมันหรือไม่ได้มาจากตัวของคนทำ custom ROM นะครับผมทำให้แบบว่ามันเกิดปัญหาต่างๆตามมาอาจจะเยอะอาจจะน้อยนี่ก็แล้วแต่นะครับผมแต่เอาเป็นว่ามันมีข้อเสียแน่นอนนะฮะยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็มาพูดให้ฟังกันเกี่ยวกับตัวของการปรับตัวของค่า refresh rate บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ Android นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็ขออภัยที่ห่างหายกันไปหลายวันด้วยนะฮะก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนบายแล้วเจอกันครับ